ของกิจกรรมถัดไปค่ะน้องแนนในวันที่ 29 มีอะไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับกิจกรรมสร้างเสริมการเรียนรู้ตามอัธยาศัยนะคะ
ค่ะ
on air และออนไลน์ส่งท้ายเดือนกันยายนนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ กับวันพุธที่ 29 กันยายนนี้ค่ะ กับหัวข้อเกษตรอัจฉริยะค่ะ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร. narong phophueksanand นะคะ คณะศิลปศาสตร์
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะให้เกียรติเป็นวิทยากรบรรยายในวันที่
ค่ะ
29 กันยายนนะคะหัวข้อ
ห้ามพลาดนะคะ ติดตามกิจกรรมส่งท้ายเดือนกันยายนนี้ด้วยนะคะ ตั้งแต่เวลา
ค่ะ
12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกานะคะ ชมฟรีที่บ้านปลอดภัยได้ความรู้นะคะ
ค่ะผ่านเครื่องมือสื่อสารอะไรคะน้องแนนคะ
ค่ะ ผ่านเครื่องมือสื่อสารต่างๆนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนนะคะหรือว่า
ค่ะ แท็บเล็ต
เครื่อง
หรือว่า PC โน้ตบุ๊กต่างๆได้นะคะ
PC นะคะ ค่ะมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตดูได้ทั่วโลกเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะท้ายนี้เราก็ต้องขอขอบคุณไปยังท่านผอ.ประยุทธ์หลักคำนะคะผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมและพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้สำนักงานกศน.ค่ะที่ได้ มอบหมายค่ะให้กับทางศูนย์การเรียนรู้จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะคะค่ะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะในโอกาสต่อๆไปเราก็จะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีอีกหลายๆท่านและก็วิทยากรจิตอาสาทุกๆท่านด้วยนะคะให้ความเมตตามาเป็นวิทยากรบรรยายทั้ง
ใช่ค่ะ ใช่
on ground ออนไลน์เนาะพ้นภัยโควิดไปแล้ว
ค่ะ
ก็คงไม่นานเกินรอนะคะเราก็อาจจะได้มาร่วมกิจกรรมกันในรูปแบบ on ground นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดหัวใจ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับบรรณารักษ์ด้วยแล้วก็วิทยากรทุกท่านด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะน้องรุ่งแล้วก็น้องแนนเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ค่ะ ใช่ สวัสดีค่ะ
Say la, listen, love me, la, listen, love me. Call me la, listen, love me, la.